เฮ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชม ผม dek_nuad ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ปืน rework นะครับผม ก็นี่น่าจะเป็นกระบอกสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่นับปืนน้ำแข็ง ซึ่งปืนน้ำแข็งส่วนตัวผมคงไม่ทำละเพราะว่ามันคล้ายๆเดิม มันดีกว่าเดิมนิดนึง โดยรวมก็ถือว่าเล่นสนุกครับ แล้วก็แรงนะ แต่ครั้งนี้ผมจะมาทำปืนที่ผมไปนั่งดูมาใน YouTube นะ ไม่มีคนลงปืนนี้มาตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้วละ แล้วผมคิดว่านี่ก็เป็นโอกาสอันดีแล้วแหละที่ผมจะได้เล่นมันสักที จริงๆเนี่ยก็เล็งไว้จะเล่นตั้งแต่ก่อน rework แล้วครับปืนเนี่ยแต่ว่า เพื่อนของผมเนี่ยได้หยิบไปเล่นกันก่อนแล้วเนาะ2คนแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไปเล่นซ้ำเขามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เนาะ บวกกับตอนนั้นอ่ะก็ได้มารู้ที่หลังว่าไอ้ปืนบ้าเนี่ยมัน bug กระจุยเลยเว้ยมันยิงแล้วมันระเบิดไม่ทำงานบ้างระเบิดด้านบ้าง หรือแบบมันระเบิดไม่ทันบอสบ้างเนาะทำให้ damage ของมันเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งผมก็เลยมองข้ามมันไปก่อน ก็เลยไม่ได้หยิบมันมาเล่นสักที แต่ในวันนี้เนื่องในโอกาสที่มัน rework สักที ผมก็เลยว่าไหนๆก็ไหนๆละหยิบมาทำเลยแล้วกัน เพราะผมก็ไล่ทำปืน rework มาเนี่ยเป็นกระบอกสุดท้ายละ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะพออธิบายการทำงานของปืนให้คุณผู้ชมเข้าใจได้เนาะ โอเคครับ มาในส่วนของปืนนะครับ ก็ปืนนี้เป็น SMG นะครับผมก็ เป็น SMG ระเบิดสามารถที่จะยิงระเบิดแบบใช้ระบบ cooldown แทนที่จะเป็นระบบนับจำนวนนัดเนาะแต่ก่อนมันจะใช้ 15 นัดระเบิด 1 ครั้ง ครั้งนี้ก็จะเป็นระบบ cooldown 0.9 วิเนาะ แล้วการระเบิดของมันเนี่ยก็จะมี delay อยู่ที่ 0.2 วิ ถ้าบวกกับเสื้อของเราก็จะกลายเป็น 0.5 วินะครับผม โดยการทำงานหลักๆของปืนเนี้ยนะครับ มันจะเปลี่ยนจากแต่ก่อนเนาะของแต่ก่อนก็คือเรามีระเบิดแรงเท่าไหร่ไปก็ระเบิดแรงเท่านั้นเลยเนาะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ก็คือแค่ยิงยิงไปก็พอครับผมมันระเบิดปุ๊บก็คือตุ้มๆเลยแต่ณปัจจุบันนะครับคือเราจำเป็นที่จะต้องยิงนัดแรกที่เรายิงเนี่ยมันจะเป็นการแปะระเบิดครับผมแล้วนัดถัดไปที่เรายิงซ้ำเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ระเบิดมันแรงขึ้นเรื่อยๆครับผมยิ่งคุณผู้ชมยิงเข้าไปเยอะมากเท่าไหร่มันยิ่งแรงครับผม ซึ่ง ในมุมมองของผมนะ ผมมองว่ามันทำให้ ปืนเนี้ย damage มัน drop ลงค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งเลย และความสามารถถัดไปของมันก็คือทุก delay 1 0.1 วิครับผม Unstable Bomb Damage จะบวก 10%เนาะถ้าบวกกับเสื้อเราจะเป็น 0.5 วิเท่ากับว่าเราได้ Unstable Bomber Damage บวก 50%ครับแล้วพอบวกกับเสื้อเนี่ยก็จะบวกได้อีก 30%เท่ากับว่าเราระเบิดแรงขึ้น 80%เลยนะสำหรับUnstable Bomb โอ้ยเคียแม่งติดอ่างทุกทีปืนนี้ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆ มันเข้าใจไม่ยากหรอก มันก็ทำงานคล้ายๆกับ KVD Boom Boom อะเนาะแต่แค่มันไม่ได้แรงเท่ากับของทาง KVD เขายิงเพื่อต่อไฟไปเรื่อยๆเนาะส่วนของเราจะเป็นแบบรีบ burst ให้มันได้เยอะที่สุดอะเพื่อให้มันแรงที่สุดนะเนาะก็จะต่างกันแค่ตรงนี้นะ และเงื่อนไขมันน่าปวดหัวกว่านิดนึง ส่วน calibrate ของผมนะครับ จะเล่นเป็น Heavy ธาตุคู่นะ Heavy Dual Element นะครับผม Element เท่าไหร่ก็ใส่ไปก่อนครับ ขอแค่มีไม่หายากชิบหายเลยไม่รู้หายากอะไรขนาดนี้ โชคดีที่ผมแบบมีคนเอามาให้พอดีตอนจะทำคลิปก็เลยได้แบบได้ทำคลิปเร็วหน่อยไม่งั้นคงนั่งเก้อไป2-3วันนะคุณผู้ชม ส่วนด้วยความที่เป็น ปืนธาตุนะครับผมก็ต้องทำดาวชุดให้เต็มๆเนาะเพื่อเอาโบนัส PSI มาให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะทำให้ระเบิดมันแรงที่สุดเนาะ ส่วนเสื้อผ้านี่ครับผมจะใส่เป็น Shelterer 4 ชิ้นนะครับ Lone Wolf ชิ้น 1เพื่อเอา magazine เนาะแล้วก็ key นะครับผมเป็น Explosive Front Top นะครับผมเพื่อที่จะรีด damage ได้อย่างต่อเนื่อง และในส่วนของ mod นะครับผมจะไม่ได้ใช้เป็นตัวเดิมแล้วนะ ตัวที่stack damage ระเบิดทุกครั้งที่มันระเบิดอ่ะผมจะเปลี่ยนมาเป็นBombardier Surveyor นะครับผมเป็น mod ของทาง จอนะครับผมทุกครั้งที่ติดระเบิดเนี่ยเราจะรีกระสุน 10%เข้ารังเพลิงนะ เหตุผลที่ผมเล่น mod ตัวเนี้ยมันเป็นเพราะว่า mod 2ตัวระหว่างตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งอะครับเอาจริง ๆ แล้ว damage ของ 2 อันนี้มันแทบไม่ต่างกันเลยครับผมเลยเลือกที่จะใช้เป็นตัวนี้แทน เพื่อที่จะเอามาติดระเบิดและรีกระสุนเพื่อยิงต่อเนื่องเนาะและเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง mod 2ตัว ระหว่าง Surveyor กับ Super Charge นะครับผม คือทางเทคนิคแล้วอ่ะ mod 2ตัวนี้เนี่ยมันควรจะแรงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เวลาเรายิงอ่ะเรายิงระเบิดได้ทีกว่าไงในทาง Surveyor อ่ะแล้วพอมันระเบิดรวมๆกันไปอ่ะสุดท้ายแล้ว damage ของ2อันเนี้ยมันแทบไม่ต่างกันเลยครับมันต่างกันน้อยมากจริงๆ และ ในคลิปเนี่ยที่เปรียบเทียบกันอ่ะของทาง Surveyor ของผมมัน mod suffix มันดีกว่า damage มันเลยแซงเนาะแต่ถ้า damage ถ้า mod suffix มันเท่ากันมันก็เท่ากันนั่นแหละผมคิดว่านะแต่ถ้าเป็น mod ตัวเก่าอะครับตรง Super Charge เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า buff damage stack ของเขาเนี่ยมันอยู่ได้แค่3วิไง แล้วเราเล่นเป็น heavy ใช่ไหมครับพอเราเล่นเป็น heavy เนี่ยเวลาเรายิงกระสุนหมดอ่ะมันจะติดระยะเวลา reload กระสุนใช่ไหม ทีเนี้ยมันใช้เวลาประมาณ1วิเกือบ2วิเท่ากับว่าคุณผู้ชมจะเหลือเวลาวิเดียวครับเพื่อให้ยิงมอน ยิงบอสให้มันระเบิดเพื่อที่จะต่อ buff ไป ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ยิงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบอยู่จังหวะที่แบบ reload แล้วปั๊มยา คุณผู้ชมไม่ทันแล้วครับ buff คุณต้องไปเก็บใหม่ และคุณผู้ชมอาจจะถามว่าเออแล้วทำไมไม่ใช้ Quick Comeback ในการแบบจิ้มและรียาไปเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าที่ผมเลือกที่จะไม่ใช้ Quick Comeback นะครับ เป็นเพราะว่าตัว perk ของระเบิดนะครับผมมันจะมี perk ตัวหนึ่งที่บอกว่าเมื่อเรา reload นะครับ เราจะได้ Final Damage ระเบิด 25%ซึ่งตัวนั้นเป็นอะไรที่แรงมากๆ มันทำให้แบบว่าจาก damage ระเบิด140,000กระโดดไปเป็น170,000ได้อะครับผม เออซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่ควรพลาดไง แล้วมันเป็น mechanic core mechanic ของปืนนี้เนาะเออผมเลยมองว่าเราจะไม่ควรที่จะใช้ Quick Comeback ขนาดนั้น เราจะเล่นเป็นแบบ pure ธาตุระเบิดไปเลย status จ๋าๆไปเลยครับคุณผู้ชมมันจะแรงกว่ามากๆนะ และคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยอีกว่าอ้าวแล้วถ้าเราจะเล่นโดยคำนึงถึง mod ตัวนั้นไม่ใช่ mod ตัวนั้น perk ตัวนั้นนะ แล้วทำไมเราถึงต้องเล่นแบบนี้ในเมื่อเราก็จะไม่ค่อยได้ reload ใช่หรือเปล่า จากการที่มันรีกระสุนให้เราเรื่อยๆเนาะก็ทางเทคนิคแล้วก็คือเวลาเรากิน buff fire rate 10%นะครับผมปืน 2 กระบอกเนี่ยมันจะยิงแบบรูดหมดแม็กพร้อมกันเป๊ะๆเลยครับผม เท่ากับว่า mod 2ตัวเนี้ยreload พร้อมกันได้ buff พร้อมกัน แต่เราไอตัว Surveyor นะครับผมเราจะชนะจากการที่damage กระสุนของเราอ่ะยัดหน้าเข้าบอสมากกว่าโดยรวมและ DPS ต่อวิเนี่ยมันสูงกว่าครับผมและยังไปช่วยลดจุดอ่อนที่ปืนนี้มันลูดลูกมอนแบบกระสุนมันไม่พอลูดลูกมอนไงคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมเพราะเราต้องจ่ายกระสุนประมาณ 7-8 นัดเนาะเพื่อฆ่าลูกมอนเลือด 30,000 ลงมาตัวนึงแต่ถ้าเราเล่นบิวเนี่ยก็คือเรายิงลูดไป 7-8 นัดปุ๊บระเบิดตุ้มลูกน้องตายเราได้กระสุนคืนมันเป็นแบบนั้นทำให้เราอ่ะไถด่านไถโซนได้เร็วกว่าเยอะเลยครับแต่ DPS ดันเท่ากันไง และมันไม่มีเงื่อนไขอะไรมากำหนดคุณในการเล่นไงครับผมเลยเลือกเป็น Surveyor มากกว่าที่จะเป็น Supercharge นะ นานเกินเวลากับ mod ตัวเดียว <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็ปืนรองผมจะเล่นเป็น Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใส่เป็น Vulnerability Amplifier นะครับผมเพื่อ boost damage 8%เนาะข้างในเน้นเป็น Weak Spot Damage on Target นะครับผมเพราะว่าปืนนี้crit ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเป็นที่ Duration แล้วก็ Weak Spot on Target นะ ส่วน Long Act ก็ช่างมันครับ ไม่ได้ใช้หรอก เพราะเราเป็นปืนธาตุเราไม่ได้เน้น damage weapon ขนาดนั้น แล้วก็ mod ตัวแรกที่คุณควรจะหานะครับคือ Deviant Expert นะครับ เพราะว่าปืนเนี้ยใช้ fire rate กับ status damage เป็นหลักเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็น status เป็น stat หลักที่เราต้องมีในปืนกระบอกนี้ ส่วนข้างในนะครับ ให้เน้นเป็น status สีทองนะ status สีทองนะไม่ใช่ element นะครับ ปืนนี้ใช้ status เป็นตัวคำนวณ damage ครับ ส่วน element เนี่ยจะได้ผลน้อยกว่า คุณเห็นเท่าไหร่ให้หาร2ส่วน status เห็นเท่าไหร่ให้คูณ2ครับผม นั่นแหละคือสิ่งที่ถ้าจะเปรียบเทียบกันมันจะประมาณนั้น แต่ไม่ตรงเป๊ะนะ ให้แค่ให้เข้าใจว่ามองไว้ประมาณนั้นครับผม ส่วนถัดมาผมจะเล่นเป็นpinpoint นะครับผมเมื่อระเบิดโดนตัวเดียวfinal damage ระเบิดจะแรงขึ้น 25%แต่ผมไม่แนะนำนะ ให้ไปเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ยิงซ้ำตัว ตัวเดียวกันเนี่ยที่โดนแปะระเบิดไปแล้วแล้วโดนอีก4นัด final damage จะเพิ่มขึ้น 25%มันจะตรง mechanic กว่านะ ที่ผมเล่นเป็นระเบิดโดนตัวเดียวนะ ปัจจุบันตอนนี้เป็นเพราะว่าผมยังไม่มี mod ที่ดีพอที่จะเล่น นะ ประมาณนี้ ซึ่ง แต่จริงๆก็ระเบิดโดนตัวเดียวก็มันก็เล่นได้ครับผม เพราะว่าปืนเนี่ยมันเป็นปืนระเบิดมันเป็นระเบิด AOE ก็จริงแต่ว่า AOE ของมันเนี่ยเรียกได้ว่าน่ากังขามาก เพราะว่าระยะระเบิดของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.4 เมตร หรือ 1.5 เมตรนี่แหละครับผม ต่อให้คุณใส่ระยะระเบิดกว้างขึ้น 40%อ่ะ มันก็ไม่ถึง 2 เมตรเว้ยคุณผู้ชม <laughs> ระยะมันแคบเกินอ่ะ เลยมาใช้อันเดียวได้เหมือนกันถูกถ่ายไปก่อนได้นะสำหรับคนไม่มี ส่วนเสื้อนะครับผมเล่นเป็น Flame Resonance นะ เพื่อเพิ่ม status แล้วก็เอา damage ยิงบอสแบบเนาะๆเล่นเป็น status นะครับผมไม่ใช่ element นะ ต่อไปกางเกงนะครับผมเล่นเป็น Precision Charge นะครับปืนนี้ยิงจุดอ่อนค่อนข้างง่ายเนาะและด้วยความที่เราเล่นเป็น loop กระสุน การใช้ mod ตัวนี้จะค่อนข้างใช้ได้ประสิทธิภาพมากกว่าแต่ถ้าคุณจะเล่นเป็น Super Charge นะครับก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น reload แล้วได้ธาตุเพิ่มขึ้นเนาะจะเล่นเป็นตัวนั้นแทน แต่โดยรวม damage ตัวนั้นจะแรงกว่านิดนึง แต่ตัวนั้นอ่ะมันแรงได้แป๊บเดียวไอ้นี่มันแรงได้นานกว่า ในมุมมองผมนะ ส่วนถัดมาก็คือ status enchantment นะครับผมก็เล่นเป็น status ไม่ใช่ element เนาะก็เช่นเคยครับผมเน้นไปที่ status damage แล้วก็ element แล้วก็ชนะทางท่าชนะทางประเภทมอน ผมก็จะเน้นเป็น grade 1เป็นหลักแล้วกัน เพราะว่า เราเอาปืนทำปืนมาเราก็ต้องยิงบอสใช่ไหมเราก็ไม่ได้ไปยิงหุ่นขนาดนั้น ส่วนรองเท้านะครับ ผมก็ Coverage Advanced นะครับผมก็ เช่นเคย เน้นไปที่ status damage รองลงมาก็เป็นธาตุรองลงมาก็เป็นชนะทางประเภทมอน ถ้ามี magazine ได้ก็ดีแต่ผมคิดว่ามันไม่รู้ว่ามันมีไหมวะคุณผู้ชม แบบพอเราตีได้ธาตุกับ status ปุ๊บผมรู้สึกว่ามันจะไม่มี magazine แล้วนะ ต่อไปเป็น perk นะครับผม perk ก็มาเลยครับ มาถึงก็ Anti Fade เลยอย่างแรก เพิ่ม damage 15%สำหรับ SMG นะครับผม ก็ทำให้ปืนของเรามี damage เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ แล้วเวลาเรายิงตัว Fade เนี่ยยิงระเบิดทีแบบบางครั้งก็ระเบิด 200,000 เลยเพราะมันโดนคูณ 2 ต่อมาก็จะเป็น Tactical Combo ครับผมเพิ่ม Weapon Damage 25%เมื่อ reload ถัดไปก็ Status Enchantment นะครับสกิดโดนจุดอ่อนแล้วธาตุจะแรงขึ้น ระเบิดจะแรงขึ้น เรียกโปเกมอนแล้วก็ยิงบอสแรงขึ้น 25%นะครับผม ซึ่งแรงมากเป็นของ meta ที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง เนี่ยแหละครับ อันนี้คือ first round นะครับ เมื่อเรา reload เนี่ย damage ระเบิดหรือ damage ไฟฟ้าจะแรงขึ้น 25%เป็นเวลา 4 วินะ ตัวนี้เนี่ยแหละครับที่เราจะต้อง โฟกัสกับการใช้มันสักหน่อยเนาะสำหรับตอนเริ่มที่จะ burst นะครับ คุณยิงออกไปก่อนนัดหนึ่งแล้วกด reload เลยครับ เพื่อให้มาทำงานเนาะเพื่อ damage ที่แรงตอนสตาร์ท ถัดมาก็จะเป็น steady hand นะครับผมก็คือซ้ำจุดอ่อนแล้วไม่ใช่ไม่ซ้ำจุดอ่อนซ้ำตัวติด mark แล้วเราได้จุดอ่อนเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ตัดไปก็จะเป็นซีรีส์ Detonate นะครับ เมื่อศัตรูติดระเบิดปุ๊บเราจะได้ buff final damage แรงขึ้น 25%ในส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะแค่ระเบิดนะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ damage ทุกอย่าง แต่มันเขียนไม่เคลียร์ไง แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น อะไรวะลืม อันสุดท้ายเป็น Bounty Hunter นะครับผมเมื่อยิงซ้ำ เป้าเดิมที่ติด mark นะครับเราจะได้ Weapon Damage 6% 5 ครั้งเนาะก็เป็น 30% เมื่อเปลี่ยนปืนมันจะหายไปครึ่งนึงแต่ก็ไม่เป็นปัญหากับเราขนาดนั้นเพราะเรา ไม่ได้เล่นเป็น Weapon Damage อยู่แล้วเราเล่นเป็น ธาตุนะ ถัดไปเป็นในส่วนของโปเกมอนนะครับผมก็ มีโปเกมอนสำหรับปืนนี้อยู่แค่ 2 ตัวนะ ก็คือ Shattered Maiden นะครับผมกับManifester Shattered Maiden เนี่ยมันจะทำให้เราระเบิดทำให้ monster เนี่ยโดนระเบิดแรงขึ้น 80%นะ แล้วสามารถแช่แข็งตัวที่ไม่ใช่แบบบอสใหญ่ได้ แต่ว่าตัวนี้มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่ามันช้ามากครับผมมันช้ามากจริงๆ คุณจะต้องเรียกมันก่อนประมาณ 3 วินะครับ เพื่อที่จะให้พร้อมกับจังหวะ burst นะ ต้องกะเวลาดีๆนะครับ มั่วซั่วนี่ <laughs> ไม่ได้แดกตอนต้นคลิปอะที่ผมโชว์ให้ดูก็คือ ตัวนี้มันวิ่งไปพ่นไม่ทันไว้คุณผู้ชม damage ระเบิดมันเลยไม่แรงขนาดนั้นเนาะซึ่ง ถ้าคุณใช้เป็น Manifester เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อดีก็คือมันเป็น buff ครับ มันไม่ใช่ debuff เราปล่อยมันตีมั่วไปเลย เราก็จะได้ buff ยาวๆไปเลยครับ status 80%เนาะแต่ว่ามันไม่แรงเท่า น้องหนูหัวถุงเนาะน้องหนูหัวถุงนี่แรงแรงกว่ามากจริงๆครับผมแต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยน้องหนูหัวถุงมันวิ่งตามบอสไม่ค่อยทัน มันวิ่งไปเปิด debuff ไม่ค่อยทันนะครับผมทำให้ คุณจะต้องฝึกใช้น้องหัวถุงค่อนข้างให้ชำนาญมากๆครับเราต้องรู้ด้วยว่าตัวอะไรที่น้องหัวถุงทำเล่นไม่ได้เนาะไม่งั้นก็จะกลายเป็นตัวฟรีครับทันทีที่ปืนนี้ไม่มีโปเกมอนเนี่ยเท่ากับคุณแพ้ไปแล้วครับครึ่งทาง เพราะว่าระเบิดที่เราทำได้จะอยู่ที่ประมาณ 4-7 หมื่นครับผมจะไม่ไปไกลกว่านั้น ถ้าน้องหัวถุงเข้าไป debuff ให้เนี่ยมันจะระเบิดแบบ ประมาณ 80,000 ถึงประมาณ170,000นะครับ ถ้าน้องทำไม่ได้ก็คือลาก่อยเลย และใครที่เล่นปืนกระบอกนี้มาตั้งแต่ก่อน rework นะครับผมก็จะ รู้กิตติศัพท์ของมันดีอยู่แล้วแหละครับว่ามันเป็นปืนที่ bug บ่อยเนาะซึ่งผมมี วิธีแก้ปัญหาเรื่องนั้นให้อยู่บ้างเหมือนกันแต่มันไม่ได้แก้แบบ ตรงจุดนะเนาะมันเป็นแค่เหมือนแบบการแปะพลาสเตอร์เฉยๆก็คือเวลาเรายิงนะครับผมถ้าเราเล่นเป็น mod ตัวนี้ด้วยเนาะที่แบบระเบิดแล้วมันจะได้กระสุนเนี่ยถ้าคุณสังเกตว่าการยิงไปเนี่ยมันไม่เกิดระเบิดเลยเนี่ย หรือระเบิดแล้วไม่มี damage เลยอ่ะกระสุนมันก็จะไม่รีใช่ไหมคุณจะสังเกตได้เลยให้คุณหยุดยิงครับผมให้คุณหยุดยิงประมาณ2วินะแล้วคุณค่อยกลับมายิงใหม่เว้ยมันถึงจะหาย bug นะถ้าคุณแบบพยายามฝืนยิงต่อไปทั้งแม็กเนี่ยมันจะไม่มี damage เลยเว้ยคุณผู้ชมมันจะไม่ระเบิดหรือไม่ก็เวลามันระเบิดมันจะไม่มี damage นะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติดีๆนะครับถ้าจะเล่นปืนนี้ปืนนี้ค่อนข้างพยศ ทั้ง เทคนิคแล้วมันเล่นยากทั้งโดยตัว bug ของปืนและตัวโปเกมอนของปืนนี้ มันยากทั้งสองอย่างเลยในมุมมองผมเลยรู้สึกว่าปืนนี้เนี่ยถึงมันจะเล่นสนุกและมี damage ก้อนใหญ่ที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่มันก็ไม่ใช่ปืนที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมไปเล่นขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะ เล่นเพราะชอบระเบิดอันนี้ผมก็เชียร์นะมันระเบิดมันเท่มัน ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะมันเท่เลยอะ แล้วมันเป็นระเบิดที่แบบมันไม่เหมือนของจอไงของจอมันระเบิดแล้วมันระเบิดไม่แรงอ่ะมันน่ารักมุ้งมิ้งเกินอ่ะนี่มันระเบิดมันเป็นระเบิดแบบสมระเบิดอ่ะคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหม ก็ประมาณนั้น แต่ นั่นแหละครับแต่ถ้าถามว่าผมแนะนำให้เล่นปืนนี้ไหมสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำว่าข้ามไปเลยข้ามไปเลยนะไม่ต้องหยิบหรอกปืนเนี้ย ข้อเสียมันเยอะครับแล้ว ปกติแล้วปืนธาตุเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่มันยิง ได้หลากหลายเนาะแต่ก็จะมีเป้าบางตัวที่มันไม่สามารถยิงได้เลย อย่าง ชื่ออะไรนะ Revenant Hunter Forsaken Giant นะครับแล้วก็Chaos Weaver นะครับแต่ถ้าเป็นปืนกระบอกเนี่ยมันยิงไม่ได้มากกว่านั้นอีกครับมันยิง มาดิบุตก็ไม่ได้นะครับ มันเอาไป ยิงอะไรอีกนะ ใช่มันเอาไปยิง Tree Ant ก็ไม่ค่อย work ขนาดนั้นนะครับผมเพราะมัน burst damage ได้ไม่สุดเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ผมลองเนี่ยมันเจอกดรายสัปดาห์หัก damage ครึ่งหนึ่งพอดีมันเลยแบบไม่แรงขนาดนั้นอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ตอนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่กับเป้าหมายที่เราควรจะยิงได้ง่ายที่สุดแล้วแต่กลับยิงไม่ได้เนี่ยเนาะ หรืออย่างกับดรแมนไฮมนะครับผมดูดิผมก็ยิงระเบิดแตะแสนหลายทีมากเลยนะมันก็ไม่ค่อย ดูแรงขนาดนั้นหรือเป็นเพราะว่าผมแค่ชินกับการเล่นปืนที่มัน broken ไปแล้ววะ ปืนที่ผมเล่นก่อนหน้านี้แต่ละกระบอกมัน broken มากเลย มันยิงมาแมนไฮมมันก็เดียวแตกหมดเลย <laughs> ผมเลยไม่แน่ใจว่ะ เรียกได้ว่า ความเห็นของผมอาจจะเอ็นเอียงสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมไปเล่นปืน meta มาเยอะเนาะ จะเอาปืนที่แบบว่า balance เนี่ยไปเทียบกับ meta มันก็อาจจะแย่ไปหน่อยถือว่าปืนนี้ก็เล่นสนุกดีครับผมเรียกได้ว่าประลองฝีมือดี <laughs> ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าการเล่นเกมนี้มันง่ายเกินไปก็ลองหยิบปืนพันนี้มาเล่นดูครับผมอาจจะสร้างความรู้สึกแปลกใหม่ให้กับคุณผู้ชมได้นะครับแล้วก็ เมื่อดูมาถึงตรงนี้แล้วก็คงต้องบอกว่ามันก็ยาวมากแล้วเนาะ18 นาทีแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจมาพูดคุยกันกับผมหน่อย หลังๆก็กลับมาเหงาอีกแล้วเพราะไม่ค่อยมีคอมเมนต์ <laughs> ไม่ค่อยมีคอมเมนต์เท่าไหร่เนาะสงสัยคุณผู้ชมช่องผมจะไปเที่ยวปีใหม่กันหมด แม่งเหงาเกินกูอยู่บ้านคนเดียว <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันครับจุ๊บมั่ว